สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้ก็อยู่กันกับ iqoption นะครับ ก็เป็นการเทรดกราฟเปล่าล้วนๆเลยนะครับ ไม่มี indicator แม้แต่ตัวเดียวนะครับ วันนี้ผมก็จะเทรดในเทคนิคที่เป็นแนวรับแนวต้านนั่นเองนะครับ ก็จะมี อยู่ทั้งหมด 10.66 เหรียญนะครับ ก็เดี๋ยวจะมาเทรด สัก 2-3 ออเดอร์นะครับ เป็นออเดอร์ที่แบบ all in แล้วก็แพ้ไม่ได้นะครับ คือ win rate ต้อง 100% นะครับ เพราะฉะนั้น หัวใจหลักในการเทรดแบบนี้นะครับ ก็ต้องเข้าใจเรื่องพื้นฐานการเทรดก่อน แล้วก็การเลือกแนวสำคัญที่สุดนะครับ ว่าเราจะต้อง เลือกแนวไหนอะไรยังไงนะครับ ในการที่เราจะเข้าออเดอร์นะครับ แล้วก็รอตำแหน่งนะครับ รอตำแหน่งที่ได้เปรียบที่สุดในการเข้านะครับ ก็เดี๋ยวดูว่าจะ เป็นยังไงบ้างนะครับ วันนี้นะครับ ก็ผมได้แนวต้านในการที่ผมจะเข้าออเดอร์แล้วนะครับ คู่ GU นะครับ แล้วก็คู่AU เนี่ย ตรงนี้ก็ถือว่ายัง น่าสนใจอยู่นะครับ น่าสนใจนะสำหรับแนวนี้นะครับ ก็เดี๋ยวดูว่าเขาจะไปถึงไหมนะครับ ส่วนคู่ GU เนี่ยผมค่อนข้างชอบแนวนี้นะครับ เดี๋ยวรอให้กราฟ วิ่งขึ้นไปชนนะครับ ตามตำแหน่งก่อนนะครับ โอเค อันนี้ถือว่าได้ราคาที่ดีแล้วนะครับ ได้ราคาที่ดีแล้วนะครับ ก็อย่างที่ผมบอกเมื่อกี้ว่า ถ้ากราฟชนนะครับ ผมก็จะเข้าได้เลยนะครับ เดี๋ยวดูคู่อื่นๆบ้างนะครับ ดูว่าจะทะลุไหมนะครับ คู่นี้ก็น่าสนใจนะครับ ดูว่าจะปิดใต้แนวไหมนะครับสำหรับแนวนี้นะครับ แนวที่ผมเลือกไว้นะครับ โดยส่วนมากนะครับ กราฟจะชนแล้วเด้งเลยนะครับสำหรับแนวแบบนี้นะครับ ส่วนคู่ต่อไปก็คู่ AU นี่น่าสนใจนะครับ นี่ก็เป็นออเดอร์แรกนะครับ แต่ว่ากราฟพุ่งขึ้นมาค่อนข้างแรงนะครับ 10 วิสุดท้ายนะครับ 6 5นั่นแหละครับ ก็ มันเป็นแนวที่ค่อนข้างที่จะแข็งแรงพอสมควรนะครับ แนวนี้นะครับ ก็ไปปิด อย่างตามคาดการณ์นะครับ ส่วนคู่ AU นี่เหมือนจะชนแนวแล้วนะครับเพราะเอาอย่างนะครับ ก็แต่ว่าผมจะไม่เข้านะครับ อาจจะปล่อยก่อนนะครับออเดอร์แรกนะครับ ก็ชนะไปค่อนข้างที่จะขาดลอยนะครับ แล้วก็เป็นไปตามเงื่อนไขทุกอย่างนะครับ ตั้งแต่ การเลือกแนวจนถึงจังหวะที่จะเข้าออเดอร์นะครับ ไม่มีอะไรที่ผิดเงื่อนไขแม้แต่จุดเดียวนะครับ ก็ได้ออเดอร์แรกนะครับ ออเดอร์นี้ก็ คือตรงนี้มัน น่าสนใจแต่ว่าคราวนี้เนี่ย ผมอาจจะต้องรอให้กราฟขึ้นไปสูงๆนิดนึงนะครับ ส่วนคู่นี้ก็แนวรับนะครับ แนวรับข้างล่างนะครับ ก็ผมจะมีวิธีการเลือกแนวนะครับ ตั้งแต่ แนวที่โดยส่วนมากที่ผมจะสอนเทรดนะครับ ไม่ต้องดู rejection นะครับ ก็คือ กราฟชนแนวนะครับ พอกราฟชนแนวเราสามารถเข้าได้เลยแบบเมื่อกี้นะครับ แบบเมื่อกี้เป๊ะเลยนะครับ ก็ จะมีวิธีดูนะครับ วิธีการเลือกว่าเราต้องลองเลือกแบบไหนอะไรยังไงนะครับ แล้วก็ แนวแบบไหนนะครับ ที่เราจะต้องดู rejection นะครับแล้วแบบไหนที่ไม่ต้องดูนั่นเองนะครับหัวใจหลักนะครับหัวใจหลักคือการเลือกแนวให้ถูกก่อนนะครับอันดับแรกนะครับ แนวนี้ที่ผมเลือกเอาไว้นะครับผมเลือกไว้ตั้งแต่ช่วงแรกๆตอนที่กราฟจะวิ่งไปชนเห็นไหมครับว่าเขาเล่นตั้ง 3-4 ครั้งนะครับ ก็มีโอกาสที่ จุดนี้นะครับยังจะใช้เป็นแนวต้านได้อยู่นะครับ แนวต้านถ้าเกิดว่ากราฟวิ่งพุ่งขึ้นไปสักครั้งหนึ่งนะครับ มีโอกาสเหมือนกันนะครับ ก็เดี๋ยวตั้งกระดิ่งไว้ อีกครั้งหนึ่งนะครับ เพราะว่า จุดนี้นะครับได้มีการเซตตัวใหม่แล้วนะครับ เพราะงั้นก็มีโอกาสที่จะชนแล้วก็เด้งเหมือนกันนะครับ นี่เห็นไหมสังเกตวางที่ปลายไส้นะครับ กราฟ ชนพอดีเป๊ะนะครับ แล้วก็ไม่หลุดนะครับ เดี๋ยวรอจังหวะนะครับ ไปดูคู่อื่นกันก่อนนะครับ มันสังเกตไม่ยากนะครับ แนวที่สวยๆนะครับ เกี่ยวกับ แนวที่เราจะเลือกนะครับ เพราะว่า กราฟเวลาเขาเคลื่อนที่ไปนะครับ เดี๋ยวเขาจะสร้างแนว ใหม่ให้เราเรื่อยนะครับ ตรงนี้ก็ จริงๆชอบนะชอบแต่ว่าปล่อยนะครับ มีโอกาสที่จะทะลุแล้วนะครับ คู่ EG นี่ IQ มีการปรับมาเปิดตอนบ่ายนะครับ เพราะว่าเมื่อก่อนหน้านี้จะเปิด ตอนเช้านะครับ ประมาณ9โมงอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็ คือ8โมงครึ่ง9โมงนี้ก็เปิดแล้วนะครับ เปิดพร้อมๆกับคู่ UJ นะครับ แต่คราวนี้เนี่ย มันมีคนที่ทำกำไรเกี่ยวกับคู่ EG คู่เดียวเลยนะครับ แล้วก็ ทำกำไรได้แบบ ทุกวันอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ทุกวันนะครับ เพราะว่า EG ตอนเช้านะครับ จะเข้าเทคนิคนั้นนะครับ มันก็เลย ทำกำไรได้ตลอดนะครับ IQ ก็เลยปรับนะครับ ปรับกลยุทธ์ไม่ให้เทรดคู่ EG นะครับ ช่วงเช้าหรือสายๆอะไรเงี้ยนะครับ ก็มาปรับให้เปิดตอนบ่ายโมงนะครับ สังเกตกราฟช่วงเนี่ยมันจะเทรดง่ายมากนะครับ ช่วงเช้าๆนะครับ ช่วงของคู่ EG เนี่ยนะครับ มันจะเทรดง่ายนะครับ เพราะฉะนั้น คนที่เทรดคู่ EG คู่เดียวนะครับ เขาก็ได้กำไรไปค่อนข้างเยอะพอสมควรเนาะ น่าจะ ถอนจน IQ ต้องปรับกลยุทธ์นะครับ แต่คราวนี้เนี่ยการปรับกลยุทธ์ของเขาก็ทำได้เพียงแค่เปิด ตอนบ่ายเท่านั้นนะครับ ไม่ได้มาเปิดตอนเช้าหรือว่าตอนสายๆนะครับ เขาก็ไม่เปิดให้เนาะ แต่ว่ากลยุทธ์เกี่ยวกับ การเซตกราฟอะไรนี่ไม่มีแน่นอนนะครับ ก็เดี๋ยวรอนะครับ ใครที่สนใจนะครับ ก็ใต้คลิปนะครับ เกี่ยวกับการเทรดนะครับ ใต้คลิปจะมีเขียนว่าสอนเทรดนะครับ หรือว่าทักเข้ามาพูดคุยกันได้หมดเลยนะครับ พูดคุยเกี่ยวกับเรื่องของการเทรดนะครับ ปรึกษาปัญหาเกี่ยวกับการเทรดอะไรอย่างเงี้ยได้หมดนะครับ ก็มีน้องคนหนึ่งนะครับปรึกษาเกี่ยวกับ การเทรดคือคล้ายๆกับอย่างแรกเลยนะวนลูปนะครับแล้วก็ ขาดความมั่นใจนะครับขาดความมั่นใจอย่างแรกเลยในความมั่นใจเนี่ยมันต้องมาก่อนนะครับก่อนที่เราจะเข้าเทรดนะครับ ต้องเป็นอันดับต้นๆเลยนะครับเกี่ยวกับ การเทรดถ้าเกิดเราไม่มั่นใจนะครับเราจะสูญเสียเยอะมากนะครับ คือแนวนี้ต้องดู rejection นะครับ ถ้ากราฟชนนะครับ ไม่ถึงนะครับน่าจะไม่ถึงนะครับแล้วก็ มันจะมีเวลาให้เราสังเกตน้อยเกินไปนะครับ จริงๆอยากได้แนวนี้นะครับสำหรับคู่ UCAD นะอยากได้ตรงนี้นะครับ แต่ว่า ไกลอยู่นะไกลมากนะครับ แนวนี้ผมอาจจะไม่ใช้แล้วนะครับผมไปใช้แนวข้างบนนะครับเพราะว่า มันมีการสะสมพลังงานที่ค่อนข้างที่จะเยอะนะครับคราวนี้เนี่ยมีโอกาสที่จะทะลุขึ้นไปข้างบนนะครับ คือเวลากราฟเขาลังเลอะไรเงี้ยนะครับอันนี้ได้เข้าเงื่อนไขนะครับเพราะฉะนั้น โดจินี้มีโอกาสที่จะส่งกราฟลงได้ ได้ดีเลยแหละนะครับ เดี๋ยวดูออเดอร์ที่2นะครับจะได้ไหมนะครับ เดี๋ยวรอคือมันมี gap อยู่ช่วงนี้มันก็เลยทำให้เขายึกยักยึกยักอยู่นะครับแต่ถ้าเขาขึ้นไปได้นะครับ มีแนวซ้อนเยอะนะครับเพราะงั้นก็ ยากนะครับยากที่เขาจะหลุดขึ้นไปข้างบนเลยนะครับยากอยู่พอสมควรนะครับ ไม่ทันแล้วนะครับไม่ทันแล้วนะครับคือมา ผมคิดว่าน่าจะไม่ถึงนะครับแต่ว่ามาช่วงในประมาณ2วิสุดท้ายนะครับผมก็เลยไม่ได้เข้านะครับเดี๋ยวดูว่าจะจบ ยังไงนะครับคือกราฟชนตรงนี้เราก็ตรงนี้เลยนะครับแล้วก็หยุดชะงักเมื่อกี้นะครับแต่ว่าผมไม่ได้เข้านะครับ เพราะว่าอย่างแรกเลยเนี่ยผมเห็นลักษณะของการผิดสังเกตนะ คือนี่ต้องมาจากประสบการณ์ด้วยนะครับ การเทรดต้องใส่ประสบการณ์เยอะพอสมควรนะครับ เวลาเราจะเข้าออเดอร์อะไรเงี้ยนะครับเพราะว่า มันจะมีรูปแบบ เดี๋ยวนะ ตรงนี้ผมก็ต้องรอดูสัญญาณ reject นะเพราะว่าแนว มันค่อนข้างที่จะอยู่สูงนะครับแนวมันกว้างนะครับ ก็ถ้าผมจะเข้าผมต้องเข้าสูงๆเลยนะ คือจะ all in มันจะพลาดไม่ได้แม้แต่ออเดอร์เดียวนะครับ เนี่ยชนแล้วนะชนแล้วแต่ว่าผมจะยังไม่เข้านะครับ เนี่ยกราฟยังวิ่งขึ้นไปได้อีกนะครับผมเลยไม่เข้านะครับ เห็นไหมว่ากราฟมันยังขึ้นไปได้อีกนะครับ แต่แนวนี้เนี่ย มีโอกาสที่กราฟชนแล้วจะเด้งลงทันทีนะครับ เดี๋ยวดูคู่อื่นๆก่อนนะครับ คู่นี้ไม่น่าสนใจนะครับ อย่างที่ผมบอกคือคู่ EG เนี่ยจะน่าสนใจช่วงเช้าๆนะครับ สายๆหน่อยอะไรอย่างนี้ อ้าวปิดพอดีกับแนวนะครับปิดพอดีกับแนวนะครับอย่างที่ผมบอกว่ามันมีระยะให้กราฟวิ่งเพราะฉะนั้นผมต้องได้ราคาสูงๆนะครับ แต่คราวนี้เนี่ยเราต้องรอข้างบนสุดแล้วนะครับ เพราะว่าอะไรต้องรอข้างบนสุดนะครับเพราะว่าตรงนี้มีแนวส่งกราฟเยอะนะครับส่งกราฟขึ้นนะครับ ปึ๊บเริ่มจากตรงนี้เลยนะครับกราฟชนปุ๊บมีโอกาสจะเด้งขึ้นนะครับเพราะงั้น จุดที่เราเข้าเด้อถ้าเราเข้าใกล้เกินไปเนี่ยมันก็จะไม่ปลอดภัยเนาะ จุดคู่ที่ปลอดภัยคือคู่นี้นะฮะคู่นี้เลยนะครับคู่นี้เลยนะครับ ตรงนี้มีแกลบนะครับมีราคาที่ เปิดกับปิดแยกกันนะครับต่างกันเยอะพอสมควรนะครับมีโอกาสที่กราฟจะ ใช้แกลบตรงนี้นะครับในการพักตัวนะครับ พักตัวคือ ยึกยักยึกยักอยู่นะครับ นี่เห็นไหมอย่างที่ผมบอกว่า มีโอกาสที่เขาชนนะครับคนแถวนี้เขาจะขึ้นนะครับนั่นแหละก็นั่นแหละคือความเสี่ยงนะครับ โอเคถ้าเขาไปถึงได้นะครับถึงเส้นกริดนู่นเลยนะครับผมจะกดนะครับ คือเป้าหมายวันละ2ออเดอร์แบบ win rate 100% ถามว่ามันยากไหมมัน คือถ้าเราไม่คุ้นเคยกับ การเลือกแนวหรือว่าการ เทรดอะไรอย่างนี้มาก่อนนะครับถ้าไม่มั่นใจหรือว่าฝึกมาไม่เยอะเนี่ยมันก็จะทำให้เราไม่กล้ากดนะครับมือแข็งหมดเลยนะครับ เราจะไปกดอีกทีก็มือคือเจอไม้แพ้นะครับ คู่ GU นี่น่าสนใจนะ คือถ้าคู่ GU วิ่งขึ้นไปขึ้นถึงนี่นะขึ้นถึงนี่ได้นะผมจะกดเข้านะครับ คู่ AU ก็ต้องถึงอย่างที่ผมตำแหน่งที่ผมบอกนะครับ อันนี้คือ เล่น3แท่งเลยนะครับเล่นกับแนวตรงนี้ที่ผมเลือกนะครับ โอ้โห อย่างที่ผมได้อธิบายไว้ว่าแนวเนี้ยมีโอกาสที่จะยังใช้ได้อยู่นะครับแต่เพื่อความชัวร์คือ win rate 100% ต้องข้างบนสุดนะครับ อันนี้ก็ขึ้นไปแกนะครับไม่ลงมาให้นะครับ ก็เดี๋ยวผมอาจจะตัดไปช่วงจังหวะที่ผมเข้าออเดอร์เลยนะครับตรงนี้มีเส้นกริดนะ ตรงนี้มีเส้นกริดแต่ว่าแนวแบบนี้ผมจะไม่แนะนำให้เลือกนะครับผมไม่อยู่ในการสอนด้วยนะครับ น่าเสียดายคู่ GU เนาะ กับคู่ UCAD นะครับคือตอนนี้ คู่ ที่น่าสนใจคือคู่ GU กับคู่ UCAD นะครับเพราะว่าเป็นแนวที่ค่อนข้างที่จะ strong พอสมควรนะครับ นี่เห็นไหมดูว่าจะหลุดไหมนี่เห็นไหมครับทะลุนะครับ อย่างที่ผมบอกว่า แนวนี้นะครับ มีเส้นปิดก็จริง แต่ว่า ไม่ได้อยู่ใน การสอนเทรดด้วยนะครับ เพราะว่ามีโอกาสที่จะทะลุนะครับ ถ้าจะใช้แนวข้างบนเนี่ยก็ ยังมีความเสี่ยงอยู่นะครับ แต่ว่าถือว่า ดู rejection ได้นะครับ ดู reject ได้อยู่นะครับ โอ้โห ลงยาวเลยนะครับ ตอนนี้คู่ AU ก็รอที่แนวต้านด้านบนเท่านั้นนะครับ เมื่อกี้ผมพูดถึงไหนเนาะ ที่บอกว่ามีทักเข้ามาใช่ไหมครับ แล้วก็บอกว่าวนลูปแล้วก็ กดไม้เล็กเอ้ยไม่ใช่กดแล้วไม่ค่อยกล้าเข้าออเดอร์นะครับอะไรประมาณนี้นะครับเป็นทางแก้มันก็มีอยู่2ทางนะครับ ทางที่1คือ เรากลับไปฝึก demo ใหม่นะครับ แล้วก็จดจำรูปแบบการเข้าออเดอร์ให้มันชัดขึ้นชัดกว่าเดิมก่อนนะครับ อย่างที่2คือ ลดขนาดไม้นะครับ เพราะว่าเรายิ่ง กดดันมากเท่าไหร่นะครับ เรายิ่งมีความประมาทมากขึ้นเท่านั้นนะครับ ความประมาทนี่แหละครับทำให้เกิดการสูญเสียเยอะพอสมควรนะครับ เพราะว่าเราจะกดเจอไม้แพ้เนาะ แต่ว่าไม้ชนะเราไม่กดนะครับ วันนี้เริ่มน่ากดลงนะ แต่ต้องรอ อันนี้ให้จบก่อนนะครับ รอให้จบแท่งก่อนนะครับ ถึงจะกดลงตามได้นะครับ แต่ว่าต้องรอให้เขาขึ้นไปชนแนวด้วยนะเห็นไหม โอเค เดี๋ยวไปหาคู่เงินเพิ่มนะครับ เดี๋ยวผมอาจจะตัดไปจังหวะที่เข้าออเดอร์ทีเดียวเลยนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ ใครที่สนใจเกี่ยวกับการสอนเทรดนะครับ ตอนนี้ก็ ยังที่อยู่ที่ 590 เหมือนเดิมนะครับ ไม่ได้มีการอัปเกรดแต่อย่างใดนะครับ อยากให้ทุกคนเข้าถึงเกี่ยวกับการเทรดที่มันเป็นแบบเขาเรียกว่า คือเนื้อหานะครับ เนื้อหาการเทรด คือมัน ราคานี้ก็ถือว่าถูกมากแล้วก็เข้าถึงได้ทุกคนนะครับ อีกอย่างคือมันเป็น พื้นฐานการเทรดแล้วก็การหาแนวรับแนวต้านที่มันใช้ได้จริงในตลาดนะครับ แล้วก็มันเป็นเนื้อหาที่ไม่ เวิร์นเวอร์นะครับ ก็อะไรที่ไม่จำเป็นจากประสบการณ์ล้วนๆนะครับ ที่มันไม่อยู่ใน เวลาผมมาวิเคราะห์อะไรเงี้ยผมไม่ได้ใช้ผมก็จะตัดทิ้งออกมาเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ demand supply เงี้ยผมไม่พูดถึงเลยนะครับ หลายๆคลิปผมไม่พูดถึง demand supply เลยนะครับ ผมพูดถึงแค่แนวรับแนวต้านที่ จำเป็นเท่านั้นนะครับ ถ้าจะเข้าตรงนี้แนวนี้นะครับ ต้องมี rejection นะ ต้องดู rejection ดีๆนะครับ เพราะว่าดูจาก อันดับแรกเลยนะ เทรนนะครับ เทรนเห็นไหมเทรนขาขึ้นนะครับ นี่เห็นไหมหลุดไปแล้วนะครับ อ่ะ ถ้าหลุดแบบนี้ใช่ไหม แถวนี้มีโอกาสนะครับ ตรงนี้ก็มีโอกาสนะ อุ๊ย มาเหรอ มาไหม โอเค ถือว่าได้ราคาที่ perfect ที่สุดแล้วนะครับ ถ้าแพ้ก็คือต้องยอมรับความพ่ายแพ้ เพราะว่า เงื่อนไขทุกอย่าง มันชัดพอสมควรนะครับ แล้วก็คราวนี้เนี่ยการที่กราฟขึ้นไปแบบนี้เนี่ยมีโอกาสที่จะ ทิ้งไส้นะครับดูคู่ GU ขึ้นไหมโอ้โห GU ก็กำลังขึ้นนะครับ ผมอาจจะได้อีก ถ้าเกิดออเดอร์นี้ชนะนะครับ คู่ GU จะไปต่อนะครับ หรือว่าจะจบยังไงนะครับ 10 วิสุดท้ายนะครับ โอ้โห แบบนี้ไม่น่ารอดนะครับ ไม่น่ารอดแล้วนะครับ อุ้ยลงนะครับ 4 3 โอเคครับ ก็ 1 0 นะครับ ก็ ให้เสียวหน่อยนึงนะครับ ให้เสียวหน่อยนึงนะครับสำหรับคู่AU นะครับ AU ให้เสียวนิดนึงนะครับ แต่ก็เป็นไปตามการคาดการณ์นะครับ ตื่นเต้นพอสมควรนะครับ แล้วก็ เดี๋ยวรอดูคู่นี้อีกสักหน่อยหนึ่ง ถ้าเกิดว่าวิ่งขึ้นไปถึงนะครับ ก็จะกดเข้าออเดอร์นะครับ อาจจะ พักก่อนนะครับ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยดูเหมือนว่ากราฟ ค่อนข้างที่จะพุ่งแรงจนเกินไปนะครับ ก็โอ้โหนี่ก็พุ่งแรงนะครับ เพราะงั้นเราก็เดี๋ยวไป อาจจะ พักเท่านี้ก่อนนะครับ ส่วนใครที่สนใจเกี่ยวกับการเทรดในการเลือกแนวแบบนี้นะครับ ก็ inbox เข้ามาได้ตลอดนะครับทักเข้ามาได้ตลอดนะครับ เพราะว่า หัวใจหลักในการเทรดกราฟเปล่านะครับ ต้องเลือกแนวให้ถูกก่อนนั่นเองนะครับ ผมจะมีวิธีการเลือกแนวให้ทั้งหมดเลยนะครับ ตั้งแต่ เริ่มต้นนะครับ จนถึง จุดเข้าออเดอร์แล้วก็จุดเฝ้าระวังนะครับ ว่าเราต้องระวังกราฟแบบไหนบ้างอะไรยังไงบ้างนะครับ นี่ก็เป็นอีกแนวที่ผมเลือกไว้นะสังเกตนะครับ1นะครับ2ครับ3 4นะครับ4ครั้งเลยนะครับ ที่กราฟชนเราเด้งนะครับ แล้วก็ เสียดายนะเสียดายอันนี้มากนะครับเนี่ย ลงมาไม่ถึงนะครับ เดี๋ยวผม นี่เอาไว้ก่อนนะครับ โอเคอาจจะต้องพักก่อนจริงๆนะครับ เดี๋ยวรอให้กราฟ เซตตัวสร้างแนวใหม่ๆนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาที่เราจะเข้าเทรดนะครับ ไม่ต้องไปเสียดายนะครับ ว่าเราไม่ได้เข้าแนวนั้นแนวนี้นะครับ สังเกตว่าเดี๋ยวกราฟเขาจะสร้างแนวใหม่ให้เราเรื่อยๆตลอดนะครับ ไม่ต้องรีบเนาะโอเค เดี๋ยวเจอกันใหม่ คลิปหน้านะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ